คุณผู้ชมเดี๋ยวมาเปิดสถิติผู้ป่วยมะเร็งปอดที่เชียงใหม่กันหน่อยไหมครับพบสามเดือนหลังสุดเนี่ยเสียชีวิตมากถึงสี่สิบเอ็ดคน แล้วยังเจอคนที่รักษาด้วยโรคปอดอุดกั้นเฉียบพลันเนี่ยทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งในช่วงสองเดือนนะครับวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นอีกหนึ่งเมืองที่อยู่ ภายใต้หมอกควันต้องเรียกแบบนี้มองไม่เห็นยอดดอยสุเทพอะติดต่อกันมาร่วมๆสักสองสัปดาห์แล้วมั้ง พบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า วัดได้วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้คืออยู่ในโซนสีแดงต่อเนื่องสาเหตุก็เดิมๆไฟป่าก็ดีการเผาในที่โล่งแจ้งก็ดีซึ่งเช้าวันนี้ดาวเทียมของจิสดาก็ไปตรวจพบจุดความร้อนฮอตสปอตที่เชียงใหม่ในยี่สิบจุด
อ่ามาแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมคะพอเราสูดดมฝุ่นเข้าไปมากๆมันก็จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพทีนี้ถ้าสะสมนานๆแล้วเนี่ยบางคนก็จะกลายเป็นมะเร็งปอดสถิติจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เขาระบุว่าช่วงระยะเวลาห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษามะเร็งปอดมากถึงสามร้อยเก้าสิบคนเสียชีวิตสี่สิบเอ็ดคนเฉลี่ยร้อยละเก้าโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละเจ็ดถึงร้อยละเก้านะคะขณะที่โรคที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรงเนี่ยอย่างโรคปอดอุดกั้นเฉียบพลันพบว่าสองเดือนที่ผ่านมามีการเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่รวมแล้วเนี่ยตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ครั้งเนี่ยคุณผู้ชมคะโดยในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแรกของฤดูกาลหมอกควันเนี่ยมีผู้เข้ารับการรักษาแล้วถึง แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งเลยค่ะ